หากรับนางมาอยู่ที่จวนเกรงว่าจะเป็นที่สังเกต
มีอยู่วันหนึ่ง
ดังนั้นข้าจึงส่งนางให้ไปพักอยู่สำนักชีที่หนานเฉิงไว้คลื่นลมสงบแล้วค่อยว่ากันใหม่
มีผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เขา ไม่มีใครเลย
วันนี้
เขามาวิ่ง
ขอบใจเจ้ามาก
ที่อยู่บ้านร้างหลังหนึ่ง เขาก็แปลกใจว่าทำไมบ้านร้างหลังนี้เขายังทำไม่เสร็จกันแน่ผ่านมาหลายปีแล้ว นางลองปีนขึ้นบนหลังคา
ไม่สามารถบริกฤตได้อย่างปลอดภัย
นางก็พบว่า หืม ว่าแล้วทำไมไม่เสร็จ
คนที่เข้าใจข้าสามารถช่วยกันได้
เอาใหญ่อลังการขนาดนั้นเลยเหรอ
อย่างทรงเป็นเจ้า
นางก็ได้ลง แล้วจากนั้นวันนั้น นางเผลอตกบันได หล่นลงมา
เรี่ยวแรงอันน้อยนิดของ
และจากนางก็ล้มตาย แน่นอนที่ที่นี้ก็เป็น
คือบริเวณที่เหล่าองค์ชายจะมานั่งพักบนเรือ
ร้าง แล้วเด็กหญิงคนนั้นได้ชื่อว่า
เจ้าต้องจำเอาไว้ เขาไม่เรียกไม่ว่าใครก็ห้ามเข้าไปโดยพลการ
ขนมแป้ง ชม
เจ้าเพิ่งมาใหม่อย่าได้เดินเที่ยวสเปะสปะระวังไปชนผู้สูงศักดิ์เข้านะข้าจำได้แล้วงั้นพวกเราไปดูที่ห้องครัวกันต่อได้
นี้ ชื่อ มีวันหนึ่งเป็นวันฮาโลวีน ผีได้ออกจากหลุม เขาได้วิ่งตรงไปที่บ้านหลังหนึ่ง
กลางคืนพักผ่อนก่อนสัก
เขาวิ่งไปเรื่อยๆ เขาก็หยุดที่เป้าหมายบ้านหลังเดิม
องค์ชายสิบสามอมทุกข์แบบนี้ทั้งวัน
เขาได้หัวเราะขึ้นมา
ไม่ดูแลร่างกายตัวเองให้ดีเคยคิดบ้างไหมหากพระชายามาเห็นเข้าจะปวดใจแค่ไหน
เขาก็บอก ผีที่นี่จะเห็นแค่ผีอย่างข้าล่ะ ไม่มีทางหรอก เขาได้เดินไป
ความหมายของข้าก็คือ ตอนพระชายามีชีวิตอยู่ ไม่ชอบเห็นท่านโศกเศร้าเป็นทุกข์ท่านไม่ยอมดูแลตัวเองแบบนี้วิญญาณนางบนสวรรค์จะสงบได้ยังไง
เดินไป
เจ้าต้องการจะพูดอะไรจู่ๆทำไมพูดถึงเสี่ยวเวยล่ะหรือว่าเสี่ยวเวยทิ้งคำพูดอะไรไว้แล้วเจ้าไม่บอกข้า
ทีเซียงแค่เป็นห่วงองค์ชายสิบสามก็เลยพลั้งปาก
เดี๋ยวก็แล้วกันข้าก็ไม่รู้ว่านางคิดยังไงนางอยากให้ข้ามีชีวิตอยู่ต่อไปโดยดี
แล้วจากนั้นเขาได้ไปกดมั่วซั่ว
แต่ว่านางไม่รู้หรอกว่า มันทำยากมากแค่ไหน
แต่เขาก็กดไม่ได้เพราะทะลุ
ความจริง
องค์ชาย รถม้าไปสำนักฉีพร้อมแล้วออกเดินทางได้ทุกเมื่อ
เขาได้อุทานออกมาว่า
ดีแล้ว
ผีที่นี่เฮี้ยนเหรอ
เราคิดจะพูดอะไร
ฮ่า ตลกจริง
ไม่มีอะไร
วันนี้จะเป็นอะไร
ๆหืมตรงนี้ปุ่มอะไรอ่ะ
พูดจาอ้ำอึ้ง
เดี๋ยวค่อยมากดแล้วกัน ไปชมบ้านนี้ที่ฉันเคยโดดลงมาดีกว่า
ข้าจะไปขอพรเสด็จพ่อก่อน กลับมาค่อยคุยกัน
ธรรมดาเลยฮะ ผ่านมาหนึ่งปีแล้ว ยังไม่เสร็จเหรอเนี่ย
ซอสีไม่ทราบว่าระยะนี้พี่สีงานยุ่งมากเลยเหรอเรื่องใหญ่อย่างการขอพรให้เสด็จพ่อถึงไม่มาร่วมด้วยนะ
เริ่มงั้นบ้านกูอัปเดตขึ้นมาทันที
พูดถึงงาน
เฮ้ย
ที่แปดกับน้องสิบสี่ต่างหากที่ยุ่งจริงพวกเขารับใช้บ้านเมืองผ่านหอกผ่านดาบแบ่งเบาภาระให้เสด็จพ่อ
อะไรอ่ะ แล้วอยู่ดีๆประตูก็ล็อกขึ้นมา
ไม่เหมือนใครบางคน แม้แต่การมาขอพร
เฮ้ยประตูล็อกได้ไง
ยังไม่มา จริงของเจ้านะ ที่ผ่านมาพี่สี่ทำงานมีความสมบูรณ์แบบไม่บกพร่องมีช่องโหว่ครั้งนี้ไม่มาหรือเป็นเพราะเสด็จพ่อมอบหมายงานสำคัญให้พี่แปดเขาก็เลยใช้โอกาสนี้แสดงความไม่พอใจนะ
ไง อืม อย่าบอกนะว่าบ้านตอนนู้นน่ะ สวยจริงเลย
ที่พี่เก้าพูดแบบนี้
ฉันอยากอยู่ที่นี่จัง
สะเทือนใจถึงสามคนนะ จุดประสงค์ของเสด็จพ่อนั้นใช่เรื่องที่พวกเราจะวิเคราะห์วิจารณ์ได้ ถ้าพูดถึงความสามารถของพี่แปดพวกเราพี่น้องทุกคนล้วนต้องวิจารณ์ดี
แล้วจากนั้นบ้านนั้นก็เปลี่ยนสี
มอบงานสำคัญเช่นนี้ให้พี่แปดย่อมเป็นเรื่องดี พี่สี่ใหญ่ต้องไม่พอใจนะ อีกอย่างพี่สี่หลังจากลาป่วยแม้แต่เสด็จพ่อยังให้ผู้กองวิจัย
จากสีดำ ก็กลายเป็นสีดำเหมือนเดิม
ไม่รู้ว่าถ้าพี่สี่ได้ยินคำพูดของพี่เก้า
ประตูก็เปิดให้สำหรับเขา
จะพอ
แล้วจากนั้น ประตูได้สิ้นสุดลง
ระวังคำพูดหน่อยดีกว่า พอแล้ว พี่สี่รู้ว่าวันนี้ต้องขอพรเสด็จพ่อ
เขาก็เลยลงมากด
เห็นคนมาบอกข้าตั้งแต่เช้าว่าความจิตและกตัญญูของเขาต้องขอพรด้วย
ต่อ เขาได้กดประตูอีกแผ่นหนึ่ง
เราสิบสามข้ารู้ว่าพวกเจ้าหวังดีต่อ
แล้วจากนั้นมันก็เปลี่ยนอีกแล้ว
แต่ว่าระหว่างพี่น้องนั้น
เฮ้ย
คำพูดบางคำอย่าได้ถือสาจริงจังเกินไปจะเสียน้ำใจกันได้
เปลี่ยนอีกแล้วเหรอเนี่ย
แท้จริงเขาได้ถูกต้อง
ขอบใจนะ
ซอสีเปลี่ยนใจแล้ว ที่ผ่านมานะพี่สี่เป็นคนแข็งแรงมาก แล้วจู่ๆทำไมป่วยล่ะ
นี่ ข้ารู้แค่ช่วงที่ผ่านมาองค์ชายสี่มีงานมากมายรุมเร้า คงตรากตรำจนป่วย
เขาได้ไปวนรอบๆ
พี่สี่ของเจ้า ไม่เคยพูดเรื่องราชกิจกับข้า
ก็อุทานออกมาว่า
อ๋อมาเถอะ
โห
ซอสีดื่มน้ำชา
ทำไมที่นี่ดูสวยกว่าที่คิด แฮะเขาได้เดินลงไปข้างล่าง สิ้นหวัง และเขาก็ได้ยินเสียงมาว่า
ชาดอกมะลิ
เ
นี่
ฮ้ย
จะถามต่อสิ
เสียงอะไรอ่ะ
ข้าไม่ถามแล้ว
เขาก็ได้วิ่งหนีออกจากบ้าน
ชอบชาดอกมะลิสุราหลวงฝูชุนชาดอกมะลิกินกับขนมเกาลัดน่าอร่อยที่สุดเลยนะ
เสียงแปลกๆแฮะ เหมือนเสียงตัวฉันเลย
อยากรู้ว่าท่านชอบกินอะไร
อืม เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ
องค์ชายอากาศเย็น
เจ้าเป็นใคร
คลุมผ้าก่อนเถอะ
ก็เป็นเพียงเจ้านาย เจ้ามายุ่งอะไรกับข้าข้าทำอะไรให้เจ้ายังฮะ
จะไม่ต้องตามข้านะ ข้าจะเดินให้สัมผัส
มาเป็นเพื่อนกันเถอะข้าไม่เป็นเพื่อนเจ้าถึงข้าจะเป็นผีแต่ข้าไม่เป็นเพื่อนเจ้าหรอก
ทราบแล้ว
เขาได้วิ่งหนีไป อยู่ดีๆเขาก็เจอ ที่อีกที่หนึ่ง เขาได้ดูสำรวจอยู่แล้ว ที่ที่นี่เหมาะสมกับฉันเพราะหนีผีนั้น
เสี่ยวเว่ย
จริงๆ
เสี่ยวเว่ย นั่นเจ้าใช่ไหม
เขาเห็นคนกำลังสร้างบ้านเสร็จในภายในสองวิเขาก็
เจ้าใช่ไหมเสี่ยวเว่ย
อุทานเลย เขาก็ได้ไปบอกส่งจดหมายว่า เขาเรียกว่าผีหลอกวิญญาณหลอน กับหลุมศพดีไหมเนี่ย
ทุกวันนี้ข้าเฝ้าฝันเห็นเจ้า
อืม ต้นไม้หน่อย
อยากจะพบเจ้าในฝัน
อืม
แต่เจ้าก็รีรอไม่มาเข้าฝันข้าสักที หรือเจ้ายังโกรธข้าอยู่
เขาได้อุทานขึ้นมาว่า แบบนี้น่าขโมยเลยนะเนี่ย
แต่ข้ากลับไม่มีปัญญาทำอะไร ข้าก็อยากจะทำตามที่เจ้าบอก แต่เจ้าทิ้งข้าไว้ที่นี่คนเดียวแบบนี้ แถมให้ข้ามีชีวิตอยู่โดยดี เจ้าไม่คิดว่ามันโหดร้ายไปเหรอ
เขาได้ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ
ข้าได้ลอยมาไม่ริษยามันฉานเจ้า บอกอกบอกสิ่งความ หันหน้าเข้าหาตะวัน
เขาก็ได้ ฝากติดตามช่องใหม่แล้วนะคะ ช่องใหม่ถึงหนึ่งพันแล้ว บ๊ายบาย